สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะมาสอนทำอาหารง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้นะครับนั่นก็คือไข่ต้มนั่นเอง แต่คลิปนี้จะมาสอนทำไข่ต้มยางมะตูมนะครับนั่นหมายความว่าไข่ต้มกึ่งสุกกึ่งดิบ และแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับว่าชอบสุกชอบดิบมากขนาดไหนมาเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนแรกให้เอาน้ำใส่หม้อต้มพอให้ท่วมไข่นะครับจากนั้นก็นำไปต้มเปิดไฟแรงๆเพื่อให้น้ำต้มนี้เดือดก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปพอน้ำต้มเดือดจัดก็ให้ผ่อนไฟลงนะครับเพื่อไม่ให้ไข่ที่จะนำไปต้มนั้นแตก และขั้นตอนต่อไปให้นำไข่ไก่ดิบที่เตรียมไว้ลงมาต้มนะครับทิ้งไว้ประมาณ 5-7 นาทีขึ้นอยู่กับความแรงของไฟที่เปิดไว้นะครับคลิปนี้จะต้มประมาณ 6 นาทีมาเริ่มจับเวลาได้เลยเพราะถ้าหากเราปล่อยไปถึง 8 นาทีแล้วก็จะกลายเป็นไข่ต้มที่สุกทั้งลูกเลยนะครับ ตอนนี้ก็ครบ 6 นาทีแล้วนะครับให้นำไข่ออกจากหม้อต้มมาพักไว้ในน้ำปกติหรือน้ำเย็นสักครู่หนึ่งนะครับจากนั้นก็นำไข่มาตอกแล้วใช้ช้อนควักมันออกมาก็เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับเอ๊ะ ผมรู้สึกว่าไข่ที่ผมทำมันอาจจะสุกเกินไปนิดนึงถ้าคุณผู้ชมท่านใดชอบที่มันเหนียวหนืดกว่านี้นะครับก็ใช้เวลาให้น้อยลงกว่านี้แล้วก็ลองมาตอกดูว่ามันจะเป็นในสิ่งที่คุณต้องการหรือเปล่าขอบคุณที่ติดตามรับชมพบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ